เสื้อผ้า
อ่า
สอง มันใส่ได้ใส่เศร้า
ฮันนี้เบอร์เจ็ดนี่เด้นุ่งได้เลยนี่ฮะน่ะโอ้ยงามเลยเด้อฮะ
ไปเลย
อ่าเสื้อจาก เอฟ ซี เบาต้น Channel เพิ่นเอาให้เบาต้นเบาต้นเพิ่นบ่มีเวลาก็เลยว่าให้ ทีมงานบรรณาพาเพลินทีมงานเบาหลาวิธีลาวเอามาแจกยาย
อืมนี่เนาะทุกคนเนาะ เออนี่ เพิ่นตำแล้วเพิ่นก็สิ อันตื่นมาทุกเช้านี่ตำบ่แม่อ่าบ่บ่นะสาว
เออตาม
อืม
มาสร้างก็ได้
คือสิขาดแท้นี่
เออพี่น้อง ไผผ้าก็บ่มี
มา
บ้านสุเจ้ายังบ่
เออใช้มือฮะ
เบิ่ง
ปอ เบิ่งลูก
บ่มือด้านบ่
เออ
บ่มือจนแตกเลยบ่เบิ่งเบิ่งนางหละนะ
อืม นี่นี่นี่นางนอกนี่นี่มือเพิ่นป้าด้านเอาเลยนะ
ปอพี่น้อง กว่าจะได้กินข้าว
โอ้บ่ได้ง่ายนะเนาะเพื่อสิได้กินนี่เนาะ
อืม
ข้างล่างไม่ใส่แบบมากว้างๆใส่กว้างๆก็ได้มันกว้างเหมือนกัน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิ ดสู่ผู้สู่คนเนาะ กันยินดีเข้าสู่ช่องเบาลาววิถีลาว
ใส่ครั้งแรกก็ได้สิเป็นบัด
เส้นเก่าเส้นเคยอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ยบ่ชอบ
มื้อนี้เฮาก็สิมานำเครื่อง
ได้
บริจาคเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะ อ่าเครื่องบริจาคอันนี้ก็สิเป็นนี่ นี่ของเบาลาครับ อ่าทีมงานไอ้ไปอยู่สามช่องสามคนเนาะทุกคนเนาะ
ไปดี
สามคนก็สิมีอยู่เบาอ่าทีมงานบรรณาพาเพลิน
อ่า
บรรณาพาเพลินแล้วก็ เบาบัว
สบายดีพี่น้องสบายดี
เลย
ชื่อบ่บัวบ้านนาเนาะชื่อช่องเนาะฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อพี่น้อง
เบาบัว โดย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  มื้อนี้เฮาสิพากันไปทางไหน
ครั้งแรก ก็สิพาไปทางแถวบ้านนั่นแหละ
อ่า บ้าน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 ของเบาบัวเองบ่
สิไปบ้านบ่บัวก็ได้
อืมอ่ะไปบ้านไหนก็ได้เนาะเบาบัวอยู่บ้านใด
บ้านกระทองเซเนาะ
บ้านกระทองเซเฮายังบ่เคยเห็นจักเทื่อกระทองเซทางไหนเนาะ
เอาสิ แบบว่าไปถ่าย
ก็มีอ่าเครื่องบริจาคเนาะทุกคนก็บ่หลายปานใด กันอ่าเป็นเออเฮาก็ลืมเว้าไปว่าเครื่องบริจาคนี่ได้มาจาก เอฟ ซี เบาต้น Channel เนาะ หรือว่าเบาต้น Channel เพิ่นก็ได้ให้เฮาเอามาบริจาคแทนเพิ่นถือว่า เอฟ ซี เพิ่นฝากมาจากฝั่งไทยบ่ เนาะหรือว่าจังไดก็ยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเฮาสิเอ่อขึ้นเครดิตช่องให้เพิ่นเนาะทุกคนก็คือ เฮาสิไป บริจาคเครื่อง พร้อมบ่าวบัว
บัวบ้านนาเนาะ
โดยโอเค เฮาสิออกเดินทางกันเลยเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ครับเดินทางมาฮอดอันหมู่บ้านอันเพิ่นได้เฮ็ดเตาถ่าน อันนี้เฮ็ดถ่านแบบใดวะนี่เฮ็ดแบบถมเนาะ
เออ
เออเนาะ
หางมันเพลวมันมุ่น
โอ้โดยโดยมันผิวเลยมุนออกเบิดเลยเนาะแม่
โดย
เตานี่รู้ลงมาบ่นี่
แมน
โดยโดยโดย อืม
อ๋อแดดเนาะ
แดดอันนี้
แดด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 
อืม
ข้าแฟน
อันนี้ลูก ลูกลูกเบิดว่าแม่
บ่ล้าน
ลูกหลานเอามาสอยเนาะ
เออ
โดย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  คักอะไรหรอ เออรถนี่เนาะเห็ดเตา ສະບາຍດີ
แคทเลอร์เชิญยังตา
อืม
ซอยได้ให้โดน
<laughs>
แล้วก็
ເອີ
เออให้ตะบัง
เริ่มก็จะ
<laughs> เอาชุดนี้ก่อนนี่
นี่เด็กเครื่องเล็กน้อยก็มี
มามาเลือกเอาล่ะเลือกเด็กน้อยเบิ่งอ้ายสิเลือกให้
เออบ่
ฮะ
มือเปื้อนน่ะ
ล่ะเจ้าเลือกรถอืมนี่เด้
เสื้อผ้า
อ่า
สองไม่ใส่ได้ใส่เตา
ฮันนี้เบอร์เจ็ดนี่เด้นุ่งได้เลยนี่ฮะน่ะโอ้ยงามเลยเด้อฮะ
งามไปเลย
อ่าเสื้อจาก เอฟ ซี เบาต้น Channel เพิ่นเอาให้เบาต้นเบาต้นเพิ่นบ่มีเวลาก็เลยว่าให้
แม่ มาเจ้า
ทีมงานบรรณาพาเพลินทีมงานเบาหลาวิธีลาวเอามาแจกยายนี่นะโอ้กับเอาไปนุ่งนี่ก็งามเด้อนี่
เห็ดเต่า
สิ้นนี่ก็ยังใส่ได้ได้ใส่เวียก
นี่เนาะ ผู้ให้ก็เต็มใจให้ผู้หับก็เต็มใจหับเด้
ที่มาจากฝั่งไทยนะ
ก็ถือว่าเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆจาก เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็น
อันนี้มีผู้หญิงบ่ลูกเจ้ามีผู้หญิงบ่
นี่เนาะโอ้
มี
มีก็อ้าวตอนนั้นงามเนาะพี่น้องนี่กำลังเฮ็ดทานเมื่อยๆเนาะโอ้ตากแดดเนาะพี่น้อง
อันเด้เด้ อืม <laughs> กำลังคั่วถ่านเนาะเอาไปขายบ่ถ่าน
ขายบ่ขาย
โดย
อ่า
อันนี้เสื้อเสื้อผ้าเด็กน้อยน้อยแห้งมีผู้หญิงบ่
นี่เด้โอ้
ผู้หญิงก็ถือ
นี่นี่ผู้นี้ใส่ได้นี่
อืม
ผู้ใหญ่ก็ได้
นี่นี่เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามอะไร
เลือกไอ้เต้มันจะเลือก
อืมเออเอาไปนุ่งเด้อปันเอาไปปันกันนุ่ง
อืม
ส่งเนี่ยเฮ้ย
จักคนลูกเจ้า
ครบเลยนี่
ส่ง
มีบ่ส่งเลือกให้เพิ่นเด้อบ่าวหลาเด้อ
อันนี้ก็เสื้อกล้าม
อ่า
เสื้อกล้ามผู้หญิง
แต่ทางไทยเนาะ
ขอบใจเด้อ
โดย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 
โอ้ยโดย
สวย
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจกัน
โดยโดย เอฟซีผู้มอบให้ก็เต็มใจให้ผู้หับ
เออ
โดยโดยโดย
ก็เต็มใจหับเนาะ
ให้อยู่ดีไม่
โดยโดย
อ่า
แห้ง
โดย
โดยโดยขอบใจขอบใจเอ้ย
ไทยเนาะ
อืมนี่เนาะ
ขอบใจเช่นกัน
เฮาก็ต้องขอบคุณหรือว่าขอบใจทาง
เออ
เอฟ ซี บ่ต้นเนาะที่ว่าให้เฮามาบริจาคชุดนี้คือช่องบ่ต้น
แม่
Channel เนาะอ่าขอบใจเด้อเฮาก็
ใจขอบใจ
สบายดี
ไป
บันชวนบันชวนสบายดีสบายดีสบายดีบ๊ายบาย
บายบาย
เนาะพี่น้องเฮาก็แจกเสื้อผ้านะให้
เบิ่งอันนี้
พี่น้องนะพี่น้อง
ชอบไก่ดอย
ว้านี่
เบิ่งอันนี้ นี่แม่นนี่เอาไปให้ผัวเจ้าก็ได้เลย
อืม พอดีตัวนี้
เออ
ใหญ่
เออเออเออ
ไปเลยวันนี้
เออมันเป็นแบบว่านี่นี่นี่ต้นนี้ก็งามนี่ให้ผัวเจ้านุ่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในเตา
นี่ แต่ก็เป็นเสื้อมือสองแต่ว่ามันก็โอเคอยู่ใส่เวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออ เออเออเออ เออเออ เออเออนี่นี่ให้พ่อลาบน้อยๆนี่เออแม่นแม่นแม่นกับอาไผวะเอา
อืม อืม แจกนะพี่น้อง
ขอบใจเด้อ
ใจเด้อ
นั่งนั่งหน่อยนะหกคนแล้วว่านี่ใส่แน่
ขอเลยบ่
น้อยอันนี้คนร้อยหน่อยก็ได้อ้าว เดี๋ยวนี้เอา มัน ก็คือซั่นนี่เนาะบ่มีหยังเนาะกะ
โดย
บ่มีหยังมาตั้งมาเที่ยวมาลิ้นนำซุเจ้าเฮาก็บ่ได้เคยมาได้นี่
ก็มีแหละ
โดยโดยอืม เฮาก็สิได้เก็บเงินของสิเข้าไปในบ้านเนาะ
อืม
เออโอเคมันมันมันถึกอยู่แล้วกะ
โอเค
เออ อืม
ตั้งหนังเฮ้อ
นี่เนาะทุกคน
เออ
หลังจากที่ว่าเฮาอ่า ได้
เอ้ยงาม
นี่เนาะ
บริจาคให้
อันนี้ก็คือ
น้องๆน้องๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีขนมแหน่เนาะทุกคนเฮาซื้อมาเนาะ
เครื่องที่มื้อเช้านี้หลังจากที่เราเอามาเนาะ เครื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้มืดมือมา
ก็หลายหลายบ่อนเนาะเฮาไปแจกหลายบ่อนเนาะ
เช้า ครับเช้าแล้วก็มาฮอด
อืม แล้วก็ได้ให้น้องๆมีขนมให้แหน่เนาะ
ก็เฮาก็ย้ายมานำแล้ว อันนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นอีกเขาก็
จังได๋โอ้ได้เสื้องามเนาะ
เครื่องมาให้เพิ่น น้องๆเพิ่นก็ดีใจได้เครื่องเนาะทุกคน
เด้อๆ อืมน้องๆมันก็ดีใจเด้ นุ่ง
ไอ้ปาไหนอะบัว
ใส่ นี่
ป่าป่า
อ่าคนละตัวสองตัวโอ้นี่
น้องๆก็ใส่เลย
ป่าเต้ไอ้
เนาะ รอยยิ้มน้อยๆนี่ดิเออ
เป็นแบบว่าถือว่าเป็นการให้ที่น้อยๆแต่ว่ายิ่งใหญ่สำหรับ
เออแต่ว่ายิ่งใหญ่นะ
สำหรับคนครั้งนี้เนาะทุกคน
เออสำหรับสำหรับอ่าคนเขตนี้ถือว่า
ยิ่งใหญ่
เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่หลาย
เนาะที่ว่าได้เครื่องของก็
เออ เออได้เครื่องมานุ่ง
ยังจบยังงามก็ขอบคุณทาง เอฟ ซี เบา ต้น Channel
เออ
แล้วก็ ทางทีมงานของเรานี่ก็ได้นำ อ่าในสิ่งของบริจาคเหล่านั้นมาให้มันอยู่ในเขตชนบทเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าเพิ่นห่างไกลจากตัวเมืองประมาณ
บัวมันนี่ที่วัดที่เจาะก็
เจ็ดถึงแปดสิบ กิโลเนาะทุกคนเนาะเพื่อเราสิเดินทางมาฮอด
ทางก็ยากเด้นี่เพื่อมาฮอดบ้านเพิ่น
อืม ไปได้พ่อนุ่งใส่ได้บ่
ปัดโธ่หล่อขึ้นมาเลยพ่อใหญ่
ป๊าหล่อเลย
ปาโธ่
นี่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 
อันนี้เอิ้นว่าแก่แต่เก่าเลยบัดนี้เออ
อืมอืม เพิ่นลองเสื้อ ลองเสื้อที่ เอฟ ซี ให้มาเนาะทุกคนเนาะถือว่าคนใดที่มีเสื้อเก่าๆเนาะหรือว่าบ่แม่นว่าเก่าๆแบบว่าเหลือใช้เหลืออันนั้นนะเสื้อที่เราบ่ได้ใช้แล้วนะทุกคน
นี่เนาะโอ
มีเสื้อ้ที่เราบ่ได้ใช้แล้ว
นี่พ่อใหญ่นี่ได้ตัวหนึ่งเนาะได้ส่ง
ก็
ว้าเพิ่น
อยากอันบริจาคบ่หรืออยากเอามาให้ทางทีมงานเราก็
เห็นบ่นี่หล่อขึ้นมาเลยนี่เพิ่นน่ะพอดีเลยเนาะพ่อเฒ่า
เราก็สิเป็นสะพานบุญ
เออ
เอามาให้เนาะทุกคนเนาะ
โอ้
ก็ถือว่า เราก็
หล่อขึ้นมาเลย
อยากให้น้องๆเพิ่นทางเขตชนบทก็ยังหลายหมู่บ้านเนาะที่เรามานี่ก็ยังไปบ่ทั่วถึงเนาะทุกคนเนาะ
เอฟ ซี คนใดที่เบิ่งคลิปนี้เนาะถ้าหากว่ามีเครื่องหลายอยากจะบริจาคอยากแบ่งปันให้น้องๆเพิ่นก็
ถือว่า อ่า โดยโดย
แบ่งได้เด้อพวกเราจะเป็นสะพานบุญให้พวกเราหับเนาะเพราะว่า
เพราะว่าเรา
อ้าวบัวเอาชอบอ้าว
อัน คือว่าเขตนี้มันก็ยังมีหลายบ้านเนาะที่พวกเรา
พอดี
โดย
ตั้งใจอยากจะเอาเครื่องไปให้เพิ่นนะ
เดินเกาละ
แต่ว่าอ่าก็ส่วนส่วนหนึ่งก็พวกเราได้มาจาก
เจาะกระป๋องสลัง
เอฟซี
ตาม
เนาะ เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากมาให้เนาะบ่ว่าจะอยู่ไทยบ่หรือว่าอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศนะถ้าหากว่าเห็นแล้วเห็นคลิปวิดีโอนี่เนาะถ้าหากว่ามีเครื่องหลายอาจจะเป็นเครื่องลูกเครื่องหลานบ่จังซี่นะ
อยากซอยอยากหยังเนาะ
เอออยากสวยอยากแบ่งปันแบ่งปันกันนุ่งสิเนาะก็
นี่เนาะทุกคนเนาะ ปันปันน้ำใจให้น้องๆว่าซั่นซะ
ฝากมาให้พวกเราเนาะพวกเราจะเอามาให้พวกเราก็จะเป็นสะพานบุญให้
นี่เนาะทุกคนเฮาก็ให้พ่อใหญ่เนาะ
นี่นะ
เออ
พ่อใหญ่เป็นได้พ่อใช้ได้บ่พ่อใหญ่เออนี่
เออ
ก็ใช้ได้อยู่ให้พ่อใหญ่อ่ะเออ
ได้ใช้ได้
ก็ถือว่า
อันนี้ได้อันนี้
เขตนี่โดยโดยขอบใจพ่อเอาไปโลดพ่อเออ
เออเออขอบใจอ่า
โดยโดยโดยอืมอืม
อ่าอ่า อ่า
โดยโดยโดยเออ
อ่าอ่า สาธุอ่า
โดยโดยนี่ก็คือเครื่องเพิ่นอีพ่อเพิ่นได้รับเครื่องบริจาคแล้วเนาะ
อ่า
คันเทื่อหน้าเนาะ
อ่า
ทุกคน
เทื่อหน้าหากหากว่าได้เครื่องมาอีกพวกเราสิเอามาให้อีกเด้อ
อ่า
เนาะ
เออเครื่องเด็กน้อยเครื่องผู้ใหญ่คันหากว่า
อืม นี่น้องเพิ่นก็นุ่งได้นี่
บัว บัว
ให้แล้วพวกเราสิเอามาให้อีกเด้อ
บัว
อ่า
เออสิเอามาแวะให้อีก
นก สบายดี
อ่าสบายดี
น้องน้องจะไปนางใหญ่
อ่ะมายืนมายืน เอ้ยมามายืนมายืนมายืนเรียนยืน
ยืน
นี่น่ะเนี่ยเนี่ยมีจะน้องจะ
เรียนกัน อ่ะพร้อมกันเด้อ
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ให้พ่อแม่พี่น้องวะ
เออเออเพิ่นยังอายอยู่เนาะอ่าโอเค
เออ เอามาเคย
อันนี้ได้บ่ครับใจบ่
นี่นะตุกมุกนี่นะล่ะอันนั้นชื่อจังได๋ล่ะนะ เอ้ยย้านนะ
ไก่ปลานี่ปลานี่
อันนี้
เออปลานี่
อื
แอม
มนี่เนาะทุกคนเนาะก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นเนาะ
นาง บัว
อบอุ่นใจหลายที่ทางบ่าวหล้าได้เดินทางเข้ามาฮอดก็ ดีใจเนาะที่ว่าทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะและก็ เอฟ ซี ทางต่างประเทศที่ว่า ถ้า อ่าสนใจแบบอยากอันบริจาคก็ส่งมาได้เนาะทุกคนเนาะส่งมาหรือว่าติดต่อมาหาบ่าวหล้าเนาะ แล้วก็ทางทีมงานบ้านนาบ่าวปอน ติดต่อมาได้เนาะทุกคนเนาะ
ไอก็เพื่อ
ก็ถือว่าเฮาสิ
อันจะ
เครื่องอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวผากมาได้เนาะคืออยู่ไทยนี่ก็สามารถผากมาอ่ามาลงหมุกเนาะผากขนส่งมาลงหมุกก็ได้เนาะแล้วอันน่ะพวกเราจะหับเครื่องอยู่หมุกแล้วจะเอามาให้จะเอามาอันน่ะ ให้กับเจ้าจังซี้หั้นนะ
โดยจะมาบริจาคต่อไปเนาะเครื่องที่ว่า
อ่า บ่ยากบ่ยากพวกเรารับได้หมด
เครื่องเก่าที่ว่าเราอั่นบ่ได้ใช้แล้วเนาะ
เราบ่ได้ใช้เราบ่ได้นุ่งอ่า
เออเราบ่ได้ใช้แล้วแต่ว่า
เครื่องลูกเครื่องหลานที่
อืม
บ่ได้ใช้แล้วก็คันว่าอยากเฮ็ดบุญอยากอันน่ะบริจาคก็
โดย
อ่าพวกเราพวก
ทางทีมงานของเราเป็นสะพานบุญให้ได้อืม
เออพวกเรารับเออพวกพวกเรารับเด้อ
เป็นสะพานบุญให้เนาะ
ฝากอืมฝากมาให้ได้
โดยโดยโดยสบายดี
สบายดี
เออบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย
ขอบใจ
บายบาย
เออ เฮามีเสื้อผ้าเฮาจะให้เจ้าเลือกเอา โดย โดย นี่เนาะ
แต่ทีมงานของเราก็มาฮอดแล้วเนาะ
เออ
เครื่องก็ยังดีเนาะถ้าหากว่าผู้ใดเครื่องบ่ได้ใช้บ่ได้
โดยนี่ อืม
คันว่าอยากแบ่งปันพวกเราก็ยินดีที่จะไป
นั่นนี่ เออ
คือเรามานี่ ต้องการหลายนี่แม่นเครื่องเด็กน้อยเด้อทุกคนเครื่องเด็กน้อยอายุประมาณสามปีห้าสิบเอ็ดปี
เออ
อ่าคือว่าต้องการหลาย
นี่ เลือกเบิ่งเออๆตัวนั้นก็ใส่ได้อันนั้น
อ่าแม่นเพราะ
อืม
เสื้อเด็กน้อยเนาะ
ว่าเพิ่นก็อยู่เขตนอก
เออเสื้อเด็กน้อยเนาะ
ให้เพิ่นเลือกเอาโลดเพิ่นจะได้จักโตก็ได้
อืม เฮาก็มา อ่าแจกอ่าบริจาคให้เสื้อเด็กน้อย
บ้านเพิ่นอยู่ทางฝั่งเซเลยนี่เพิ่นน่ะเป็นแม่น้ำ
นี่เนาะทุกคนเนาะ เฮาก็จะให้ทางอันน้าสาวเพิ่นเลือกเอาเลย สบายดี <laughs> เด้อ
เดี๋ยวขายบางงานสุดท้าย
เออ สวัสดีแม่ใหญ่ สวัสดี พากันเฮ็ดหยังอันนี้
นอนอยู่
โอ้
อยู่
โดย
เอามานี่ถ่ายเลยเนี่ยนี่จะลูก
อันน่ะที่จริงอ่ะที่เฮามาบริจาคเสื้อผ้า
ถ่ายคือเลยชงไปก่อน อันไหน
เออ
ผมเรียกก็เก้า
<laughs>
เนี่ยยังเกิดอ่ะ
นี่เนาะทุกคนนะ
กล้วยกระตุกเลยไม่ต้องเลยไปดงเดว
<laughs>
ไทยออนไทยก็แต่แย่ด่าเด้อ
เออ
เนี่ยมืออันแรกมือเนี่ย
<laughs> นี่เนาะพี่น้อง แถวบ้านยังตำข้าวบ่
เออ
เอ
พุ่นข่าวพุ่น
อ เว้าอีหลี ตำยังตำมือนี่บ่
เออตั้มมือเลยแหละ
เออตำเช้าตำแลงบ่
พุ่นพุ่นก็ข่าวฮะ
ป๊าด
ทุกอย่างนี่
นะ ยังตำข้าวเนาะไผผ้าก็บ่มีเนาะ
เออ
โดยเออ อันเพิ่นยังย้านอยู่เนาะทุกคนเนาะป๊าบ้านเฮือน อ่ายังตื่นตื่นกล้องเนาะพี่น้องย้านย้านแฮงเข้ามาในหมู่บ้าน เด็กน้อย เพิ่นก็ยังตื่นกล้องตื่นอันน่ะ <laughs> เด็กน้อยย้านแฮงนะพี่น้อง <laughs> อืม เดี๋ยวเราสิ ถ่ายเบิ่งคือเพิ่นเนาะเบิ่งคือเพิ่น อะไรเนาะ <laughs> สบายดีสบายดีล่ะ อืมแล้วสิเอาขนมมาให้ อืมนี่ยังตำข้าวกันอยู่เด้พี่น้องหมู่บ้านนี่ <laughs> ตำกินทุกเช้าทุกแลงบ่ มานั่ง อืม อีหล่าตำทุกเช้าทุกแลงบ่เนี่ยฮะ อ๋อ อืม อืม นี่เนาะ <laughs> เออ ตำคู่มื้อบ่น่ะสาว
เออคู่มือ
โอ้
เจ้า ให้ก็กล้าได้ให้ได้
ตำกินคู่มื้อ
นี่
<laughs>
ก็จะไล่ก็
อืมนี่เนาะทุกคนเนาะ เออนี่ เพิ่นตำแล้วเพิ่นก็สิ อันตื่นมาทุกเช้านี่ตำบ่แม่เออบ่บ่น้าสาว
เออตาม
อื
มันตามมันได้เก่ง
ม โดยโดย
เออ
อืม
บอกปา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 ก ไป
เออตำเออตำแบบนี้
ฮะ
ต้อง
ไก่นี่ก็
เออไก่ก็เพราะไก่เนาะ
เออ
เวลาเราตำแล้วเราก็ขวดน้ำเนาะ
งานเลยเนาะ
เออ
เอออ๋อ
พัด
อื
ไก่นี่คันได้มาตำข้าวแล้วฮู้งานแล้วเนาะมันมา
ม
เออมันจะกิน
แล้วเนาะ
เออ
เออพุ่นน่ะ แม่กับลูกตำใส่กัน
นี่เนาะ เราอยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆเด้เนาะทุกคนเนาะ
อันนี้ล้าน
เออคันได้เครื่องมานี่นะพุ่นน่ะ
เราจะมาให้น้องๆเพิ่นให้ดูน้องๆ
อ๋อเด็กน้อย
เสื้อผ้าเนาะคนที่ว่าบ่อันเหลือใช้เนาะ
อืม
คนที่อยากบริจาค
พากันตำตุบตับตุบตับ
อื ม
โอ้ไก่ก็มามาถ่ากินแล้วเนาะ
อืม
โอนว้าโต
โยตีดิ
สามสากก็ได้เนาะ
เออ
ชี้สากก็ได้
โห
ห้าสากก็ได้
คือสิขาดแท้นี่
<chuckles> เออ พี่น้อง ไฟฟ้าก็บ่มี
เออ
บ่
บ้านสุเจ้ายังบ่มีไฟฟ้าเนาะ
บ่บ่มี
มีไฟฟ้าก็เลยใช้สูตรนี้เอาเนาะ
เออ
อยากบ่มี
เออ
อื
น้ำก็หาบแต่เช
ม
เออ
หาบนะอ๋อ
เออ หาบ
นี่เนาะ
อืม
พี่น้อง
เอามาเลยใช้เอสวีเดียว
โอ้
ไปก็
สุดยอด สุดยอด
โอ้เก่งเนาะ
เออ
น้องน้อยนี่ก็เก่งตำเนาะ
เออเก่ง
เออพูดนะปอกแป
เราเอา
คันบ่ได้ตำก็บ่ได้กิน
กปอกแปก โอ้ดนบ่เพื่อมันสิแหลกนี่
บ่ได้โดน
เพื่อมันสิแตกออกมาแล้วก็เอาไปพัดบ่บัดนี้
บ่
อืม เบิ่งเลาผัดนำน่ะเนาะ
อ่าอืม
อ๋อ ไวเดะพี่น้อง
เอ้ยเว้ยจะวิ่งหน่อย
เออ
ของเจ้านี่มี อั่น ครอบครัวเจ้านี่มี มีนี่เนาะ มีลูกจักคนล่ะน้าสาว
ตำกันเลย
พอละ
โดย
สอง
อืม
สามสี่คน
ถือว่าเราตำนี่คุมื้อเลยเนาะ
คู่มือ
อืม โดย ๆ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  เป็นตาอีดูเนาะพี่น้องเนาะ
คันบ่ได้ตามบ่ได้กิน
อืม ๆ ๆๆ
เบิ่งมือ
เออ ใช้มือหะ
เบิ่ง
ป๊อ เบิ่งดู
บ่มือด้านบ่
เออ
บ่มือจนแตกเลย เบิ่ง เบิ่งเบิ่งนางหล้าน่ะ
เออ นี่นี่นางน้อยนี่นี่มือเพิ่นป้าด้านเอาเลยนะ
ป๊อพี่น้อง กว่าจะได้กินข้าว
โอ้บ่ได้ง่ายนะเนาะเพื่อสิได้กินนี่เนาะอ้าโธ่
อือ ๆ ๆ ป๊อโธ่
คันบ่อดทนก็บ่ได้อีหลีเนาะ
อือ
อืม
สุดยอด สุดยอด อีหลีหลอนี่ฮะ
เอาใส่กระด้งแล้วพัดบัดนี้
หลังจากนั้นเนาะ น้องเพิ่นก็สิผัดให้เบิ่งเนาะ
นี่อ้าโธ่
อื ม
นับเอออืม
มีทั้งรำมีทั้งอันนั้นอยู่ในนี้เบิดเนาะ หมูก็สิกิน
ทั้งห้ำทั้งข้าวปลาเนาะ
มีทั้งรำทั้งข้าวปลายก็สิออกมาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
มาทำไรจอ
อืม
อื
สาธุ
ม
ไปตอนแต่ออก
เก่งอีหลีเนาะน้องคนนี้เนาะตำก็เป็นพัดก็เป็น
อืม ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่น้อง ได้เข้าโรงเรียนอยู่นะ อืม ได้เข้าโรงเรียนอยู่พี่น้อง
เข้าในบ้านนี่บ่
อันนี้ก็ถือว่าเขต เขตชนบทแท้ๆเด้อพี่น้อง อืม นี่เนาะพี่น้องเนาะ เออ เออ ก็ไวเติบเนาะ หมูก็มากินนำได้พี่น้องเอ้ยนี่
หมูก็มากินไก่ก็มากินโอ้แซวแซวอยู่
อ๋อ
อันนี้ได้เลยเด้เนาะ
สุดยอด อืมได้เลย
ตำเข่าอยู่ก้องพกกลมอาณาห่มมะขาม
ก็มีมีครกอยู่สามครกเนาะ ครกนี่สงสัยเพิ่นสิอันน่ะ
เออ เรียนอยู่ได้ขบคนพร้อมใส่งานตลอด
อืม พร้อมใช้งานนี่
นี่ได้นี่
สากนี่พี่น้อง
นี่นะคนตำนี่เนาะนี่ดิได้เลยได้นี่เห็นปะ
อืม ได้ออกมาเลย
นี่ทุกคน
นี่พี่น้อง
นี่ตำอีกจังน้อยหนึ่งก็ได้แล้วนี่เนาะ
สากจนที่อัน อืมนี่เนาะ
โอ้
นี่คักกะลี
นี่ดิ
อันนี้คือถือว่าใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเนาะ
ง่ายๆเนาะ
วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายแบบดั้งเดิมแต่ว่าแต่ก็ยากไปแน่เพื่อที่เราสิตำได้เนาะ
อืม
อืม
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดเจาะเลย
อืม อ๋อ
ระวังมันตำมือกันเด้อ
อันนี้คือ อัน อ่าหกสีสามสามแห้ง
แม่น
พี่น้องอืม
คะแนนเขาอีกฉากหนึ่งก็เป็นสี่แห้ง
เออสี่แห้งสี่สี่แห้งมาเนาะ อืมพลัง พลังสามแห้ง ปอ
เก่งอันนี้เนาะ
ตานเต้ที่เอาเบียร์เขาตะเกา
คือคือคือน้าสาวนี่ครอบครัวเดียวกันบ่ครับครับแม่แต่เพิ่นมาช่วยเนาะ
บอ เออช่วยกัน
อืม
สวยกันเนาะเวลาตำเนาะ
เออ
แล้วบัดที่ที่เราตำนี่เจ้าก็ช่วยเลาเนาะ
เออ
เออ มันก็เป็น วิธีการออกกำลังกายแบบหนึ่งเนาะ
เออ
เราได้ทำออกกำลังกายนะ อืมนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาขนมมาเด้อ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ ยามค่ำๆเนาะทุกคนเนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็สิมีกิจกรรมกันตำข้าว ตำตำข้าวกินอ่าเช้าแลงทุกๆเช้าและทุกๆแลงเนาะเพิ่นก็สิพากันตำอยู่แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ คือว่าเขตนี้ก็ถือว่า วิถีชีวิตชนบทแท้ๆได้พี่น้องเอ้ย อื
มือละถ้วยเนาะ
ม
มือละถ้วยสองถ้วย
นี่เนาะ ก็สิได้ออกมาประมาณนี้เนาะเนาะ เมื่อยบ่ล่ะ
อืม
อืมแต่ละมื้อนี่เจ้าแล้วตำเนาะ อืม ตำช่วยแม่เนาะแต่ละมื้อเนาะ
อืม
โอ้ อืม เด็กน้อยเพิ่นก็บ่เคยเห็นเราเนาะเสื้อ
มาเอาขนมมา เออ เออ เอาคนละก้อนก่อนเดี๋ยวมันบขู่กัน เออ เอาเออนี่เด้อเออขอบใจเด้อว่าสิ
ขอโทษขอโทษเด้อเอา
เออ เอา
อือ
เอา เอาหนึ่งก่อนเอามา มาคนละอันก่อนเด้อ เดี๋ยวมันบขู่กัน เอาเออ นี่ดี
ไงล่ะ อันนี้นี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขนม
ขนม
ให้
เฮ็ดนี่เด้อ อ้าวนี่ ได้แล้วเอ้ยได้แล้วนี่ดีอ้าว
เออ
ปันกันกินปันกันกิน ไม่ใส่
อืม
ไม่ใส่ได้มาแล้วผู้เสียเหลืองได้แล้ว
อืม
เออนี่อ้าวอ้าว นี่ดิเอาแสดงผู้ใดเด้ผู้เสือน่ะเด้มามามาเอาไหม
<laughs>
ผู้ตำเด้ผู้ตำข้าวนี่
เออ
หมูตำให้ให้ก่อน
ผู้ตามนี่ให้สองสองอันแล้วเราเมื่อยดิ
เออ ให้เพิ่มพลังแรงมา
เออ
เพิ่มเวลา
นี่เนาะ <chuckles>
สุดยอดเลยนะพี่น้องนี่คือที่ชีวิต
ให้ให้ให้น้าสาวนี่เอาก่อน
น้องเอาไว้ก่อนของเจ้า
บ้านเฮาแท้ๆเลยนะ
เออ
เออนี่ดิอ่า
อืม ตำๆล่ะ โอ้ เรียนห้อง ป.ใดแหละ
เรียนห้องไหนเลย
ยังเรียนอยู่ปะ ยังเรียนป่ะ
ปสอง
ยังเรียนฟังเจ้า
ปสาม
อืม
เออ
เออ
โอ้ตำเข่าใส่แม่เนาะ
อืม ตำข้าวช่วยแม่
ไก่นี่ก็จน
มันตีวัน
ไก่นี่จนจะโดดขึ้นโคกเนาะ
นี่ไก่
ไก่เจ้านี่
ป๊
จะตีแล้ว
ฮู้อะไร
า
นี่
เนาะ ได้แล้วบ่ล่ะ ได้อยู่บ่ อืม
โอ้ไพ่นี่ใส่โซลาร์เซลล์เนาะ
อืมๆ อื
เออบ้านเพิ่นยังบ่มีไฟฟ้าเด้อทุกคน
ม โดย โดย ยัง ยังบ่มีไฟฟ้าเนาะ
อิหยังอันน่ะในมือเจ้า
กอก
กอก
กอกบ่
สูบยา
สูบยาหันเด้
อ๋อ
สูบยาหันเด้
สูบสูบสูบให้เบิ่งดูเออโอ้ยเนาะ
<chuckles> อืม
โอ้
เฮาสิ
กอกนี่เฮ็ดเองบ่โอ
เฮาสิเอาเสื้อมาให้
้
ให้เอื้อยเพิ่นเนาะ
อืม
เอา เอา
เด้อ
เฮาสิหามาให้ใหม่อีก
เดี๋ยวสิไปเลือกเอา
โดย โดย
เสียดายเนาะพี่น้อง
พุ่นน่ะเออนี่เด้โอ้เสียดายเนาะเครื่องเฮา
ป๊าเสียดาย มึงดูเด็กน้อยซ่อง
เครื่องเด็กน้อยก็บ่หลายเนาะก็ได้น้อยเดียวหั่นน่ะมันก็หมดแล้วหั่นน่ะโอ้เสียดายเด้อยากได้หลายๆเด้เนาะบ่ล่ะมาฝากให้เพิ่นเนาะเอามาให้เพิ่นเอาพุ่นน่ะ
ๆอือ โดยโดย เออ
โอ้ท่านกูเอ็ดเยอะ
โอ
เอาบ่แม่ เอา
้
เอา เอาบ่แม่ตัวนี้ยังงามอยู่เลย อืม
เด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดมีก็เอามาแบ่งคันว่าอยากแบ่งเนาะอยากอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็เออแบ่งปันน้ำใจให้รุ่นน้องให้น้องๆเขา
แบ่ง แบ่งปันน้ำใจให้น้องๆเนาะ อืม
พวกเฮาก็จะเอามายายให้พวกเฮาก็จะเป็นสะพานบุญให้เด้อ
โดยอื
เอฟ ซี
มนี่
นี่นะโอ้สำลาบเลยนี่เครื่องเด็กน้อยเพิ่นหมดแล้วเนาะเสียดายเด้อืมผู้นี้อุ้มน้องพุ่นอืมโอ้เสียดายเด้เสียดายเด้เนาะ
เฮาเบิดก่อนแต่สิได้เฮาขอโทษนำเด้อ มันเบิด
เดี๋ยว
มื้อหน้ามื้อใน
คันได้มาสิเอามาให้อีก
เฮาสิเอามาบ้านเจ้าโลดคำได้มาบัดนี้ อืม โดย โดย โดย
ตอบเด้อแม่ใหญ่
<chuckles> มันสิได้บ่สิบกระสอบ <chuckles>
สิบกระสอบกามาเฮ้ย
อืม
โดย โดย โดย
พ่อรักจำนั้น
เออ <chuckles>
เบิ่งหันลายหันลายคน
เออ เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เห็นน่ะ เฮาก็ดีใจเนาะที่เฮาได้มา อันได้มาให้แบ่งปันให้ทุกเพิ่นพอได้ใช้กัน ก็ขอบคุณทาง เอฟ ซี บ่าวต้นเนาะที่
สิเป็นหยังเนาะ
โดย โดย
ยัง
เป็นอย่าง
คัก
อืม <chuckles>
ตา
นี่เนาะทุกคนเนาะ
หมอผูก
เครื่องก็บ่พอกันเนาะทุกคนเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะทางนี่เนาะ อ๋อ เฮาก็
Ada aku lalu kan ya lebih aja. Eh aja. Eh cang. Ini ame kayak bon kepong
เออ <laughs> ก็เป็นภาพบรรยากาศที่แบบ อืม <laughs> อันน่ะเนาะยามค่ำๆเนาะทุกคนเนาะ อืม <laughs> โดยๆป๊าบ่พอกัน นี่พี่น้อง
บ่พอกันซ้ำเนาะ
สังเกตเรือนชานนะพี่น้องเนาะ
เออผู้ได้ผู้บ่ได้เนาะ
เพิ่นก็
มันเครื่องบ่หลาย
อื ม
เออ
นี่เรือนชานเพิ่นเนาะเป็นตาอีดูเลยพี่น้องเอ้ย อืมๆๆนี่พี่น้อง
ขนาดเด็กน้อยบักขนาดบ่ได้เครื่องบ่เครื่องนี่นะ